I need to stop lying to myself because it's got me feeling overwhelmed.
คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมนะก็กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกคนทุกท่านทุกจังหวัดกันด้วยนะครับผมเนาะเออวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องป่าปอนนะครับทุกคนก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่กันในช่องป่าปอน พี จี นะครับเนาะวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Wild Coaster นะครับผมวัยรุ่นนะอาจัดไปครับ ก็โอเคนะครับวันนี้ก็มาทุนมา หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผมนะเออ ก็ก่อนอื่นนะครับใครที่รับชมคลิปนี้เนาะก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ก็มาขอซื้อฟีเจอร์นะครับใน bet สามสิบไม่น่าจะพอ <laughs> มา bet ยี่สิบไปเลยเทหน้าตักไปเลยนะครับผมนะเออ ไม่ขอเจ้าเจียวเลี้ยวล้าวไม่แล้วหรือเอออะไรก็ไม่รู้นะครับนะลุงรังไปหมด มาสวยๆหน่อยนะ อ่ะโอเคนะครับหมุนตั้งนานไม่มีอะไรเกิดขึ้น <coughs> เออสวยครับ หุยวายมาโอ้โหอยู่ข้างหลังบอกปอบ <laughs> วายมาอยู่ข้างหลังอีกโอ้โหน้ำตาจะไหลดู อะไรวะเนี่ย โอ้แล้วไปอยู่อะไรข้างหลังวะนะโอ้ยเกินไปโอ้โหมาอีกแล้วข้างหลังอีกแล้ว เฮ้ย แล้วเกินไป โอ้โหถ้ามาอย่างนี้เกินไปจริงๆวัยรุ่น <laughs> ไม่เงยวายอยู่ข้างหลังหมดเลย โอ้โห ถ้าขยับมาสักสองช่องนะช่องหนึ่งก็ได้นะ โอ้ยปวดสมอง อ่ะโอเคกดหยุดไปเลยนะครับดีนะมันมานะเนี่ยหนึ่งพันห้าร้อยนะครับ เออ super mega เฉย เพราะว่ามันมีวาย ตัว ช่องอะไรวะเนี่ยช่องกลางเออเอา บันเทิงนะครับไม่เคยได้อย่างนี้มาก่อนเลย เออ โอ้โหไม่เคยได้เลยนะครั้งแรกจริงๆวายสามแถวอย่างนี้นะ ตั้งแต่เล่นเกม Wild Coaster มานะครับผมได้วายอย่างนี้ครั้งแรกจริงๆปกติมันมาแค่สองแถว ไม่เคยเจอสามแถวนะครับอย่างสุดเออ รู้เรื่องนะครับนะ โอ้โหหนีเลยดีกว่ามั้งเนี่ยกี่นาทีวะเนี่ย สองนาทีกว่า โอ้โห น้ำตาจะไหล โอ้โห คลิปมันน่าจะสั้นนะ ผมไม่อยากลงคลิปสั้นด้วยนะจริงๆโอ้โหวัยรุ่น มันแตกไวเกินไปหรือเปล่า โอ้โห อย่างสุด จริงๆ ผมเคยได้นะครับ ครั้งแรกเลยนะ โอ้โห วายมาสามแถวอย่างนี้นะครับ โอ้โห สุดจริงๆเอามาหมุนเล่นแล้วกันนะครับ ไม่อยากจะไปต่อนะ ถือว่า โอ้โหเฮ้ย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 หมุนเล่นนะเนี่ย ถือว่าเอาทุนที่เหลือเศษหนึ่งพันเล่นแล้วกันนะครับ เอาดี เอาดี ถือว่าตัดเศษไปแล้วกัน เผื่อมันฟุกมานะครับผม อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับนะ ก็อย่าลืมนะครับ ก็อยากให้ผมเล่นเกมไลฟ์ดูนะครับ ของค่าย พี จี นะครับ ก็ฝากคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ ผมวัยรุ่นนะ สวย โอ้โห บักบอบ โอ้โห นี่นี่วายมานะครับ จังหวะนี้เป็นไง เฮ้ย เฮ้ย สวยดิ เออ สวยดิ <laughs> โอเคนะครับผมมา ตัดเศษไปร้อยหกสิบแล้วกันนะครับผมมาเบสห้าสิบไปเลย อ่า เฮ้ย อ่า โอเค รู้เรื่องนะครับ ก็ไม่อยากจะไปต่อนะ เดี๋ยวมันจะดูดเอานะครับผมวัยรุ่นนะ เออ ก็โอเคนะครับสำหรับแบบนี้ถือว่าแตกไวมากนะครับวัยรุ่นนะ เออ วายมาสามแถวนะครับ ครั้งแรกเลย ก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับผมวัยรุ่นเนาะ ก็เจอกันใหม่นะครับ คลิปวิดีโอหน้าด้วยทุกคน บายบายครับผมมาจุกลูหวานเจี๊ยบ เออ